เพลงนี้ชื่อว่า สิบเอ็ด รอดอนะคะ เคยมีคนตั้งคำถามเหมือนกันนะคะ บอกว่า ทำไมอ่ะ ทำไมคนส่วนใหญ่ถึงเรียกผู้หญิงที่ทำกิริยาดัดจริตว่าแรดนะคะ ในพจนานุกรมเนี่ยเขาก็ไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนนัก แต่ว่าพี่เล็กเคยไปเจอในคอลัมน์ซองคำถามจากนิตยสารสารคดีนะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าก็ไม่ค่อยทราบเหตุผลที่แน่ชัดนะ แต่ว่าอาจจะมาจากคำเปรียบเปรยอยู่สองคำอย่าหาว่าหยาบคายแต่เป็นคำในพจนานุกรมนะคะเขาบอกว่าคำว่าแก่แรดหมายถึงการจัดจ้านเกินอายุแก่เกินอายุหรือว่าอาจจะแก่มากส่วนแม่รีแม่แรดก็หมายถึงทำเจ้าหน้าเจ้าตาทำนองว่าเหมือนผู้หญิงมีจริตจักร้านนะคะคำว่าแรดก็น่าจะมาจากคำสองคำนี้อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับเจ้าสัตว์ตัวที่มีนอแต่ประการใดนะคะนี่แหละก็เลยพ้องใบเพี้ยนมากลายเป็นเรื่องของสิบเอ็ดรอดอเข้าไปด้วยค่ะเป็นงานจากธันวาราศีธนูนะคะกับเพลงที่คุณแนะนำกันไว้ค่ะ
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทั้งวันทั้งคืน ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
ช่วงนี้นะคะมาดูเรื่องของโครงการสรรหาตัวแทนประกันชีวิตไทยสมุทรกันนะคะคุณสมบัติก็คือเขาจะรับสมัครผู้ที่จบการศึกษาขั้นต่ำปวชหรือมัธยมปลายขึ้นไปค่ะสนใจรายได้ทั้งรายได้หลักและก็รายได้เสริมค่ะอยากช่วยเหลือผู้อื่นและก็บำเพ็ญประโยชน์ให้กับสังคมผลประโยชน์ที่ตัวแทนจะได้รับนะคะคือการเข้าร่วมโครงการคาราวานสร้างโอกาสใหม่กับไทยสมุทรประกันชีวิตผู้เข้าร่วมก็จะได้การเป็นตัวแทนมีผลประโยชน์คืออิสระก้าวหน้ารายได้ดีไม่มีจำกัดและก็คุณค่าของอาชีพตัวแทนที่มีต่อสังคมค่ะแนวทางการเข้าสู่อาชีพและการสนับสนุนจากบริษัทรวมถึงได้ทราบถึงประสบการณ์ตรงจากผู้ที่สำเร็จในอาชีพนี้ด้วยแล้วเขาก็ยังให้การสนับสนุนการสอบใบอนุญาตตัวแทนประกันชีวิตนะคะซึ่งเป็นคุณสมบัติหลักของอาชีพตัวแทนค่ะมีการจัดการอบรมให้ความรู้และทักษะในการเป็นตัวแทนประกันชีวิตถึงแม้จะไม่มีประสบการณ์นะคะแล้วก็ยังให้ความรู้กันอย่างต่อเนื่องด้วยมุ่งหวังให้เป็นตัวแทนมืออาชีพที่ประสบความสำเร็จค่ะเขาจะมีพี่เลี้ยงคอยช่วยสาธิตให้คำแนะนำสนับสนุนช่วยเหลือดูแลจนประสบความสำเร็จกับโครงการเซลล์คลินิกช่วยแก้ปัญหาให้นะคะในระดับสาขาอย่างทันเหตุการณ์มีโครงสร้างรายได้ความก้าวหน้าค่ะรองรับความเติบโตรายได้ดีด้วยและก็มีความก้าวหน้าด้วยมีโครงการสนับสนุนนะคะให้คุณได้มีโอกาสเปิดสำนักงานเป็นของตนเองมีโครงการสนับสนุนการรับรางวัลเกียรติยศต่างๆด้วยนะคะทั้งระดับประเทศและก็นานาชาติให้คุณเข้าร่วมสัมมนาเปิดโลกทัศน์ด้วยการศึกษาดูงานในประเทศต่างๆมีวัฒนธรรมองค์กรที่จะอยู่ร่วมกันอย่างอบอุ่นช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมือนกับเป็นพี่น้องนะคะนี่แหละค่ะเรื่องของโครงการสรรหาตัวแทนประกันชีวิตไทยสมุทรค่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งช่วงหน้า Network Society ใครอยากขอเพลงได้ฟังเร็วทันใจโทรเข้ามาหน้าไมค์ได้เลยค่ะ
ถึงแม้ว่าเราจะไม่พบสิ่งที่พอใจ อย่างน้อยเราก็จะได้เจอสิ่งใหม่ๆ
ต่างคนเติมใจให้กันเติมใจให้กันจนเต็ม
สวัสดีพี่น้องครับ
เลือกผู้แทนให้กาที่เบอร์ถ้าเลือกตัวเธอให้ดูที่หน้า เลือกของกินของใช้ให้เข้าท่าต้องดูให้เต็มตา เต็มตา เขาดูกันที่ฉลากดูที่ฉลากดูที่ฉลาก
คาราบาวแดงสนับสนุนให้คนไทยเลือกอย่างฉลาด
ข้าวอยู่สบายแต่หญ้าตายแหลกเมื่อโปรทูแพ็คเจ็ดร้อยคอยคุมและฆ่าวัชพืชในนาข้าวโปรทูแพ็คเจ็ดร้อยเป็นสารคุมและฆ่าวัชพืชที่เข้มข้นที่สุดแค่เพียงหนึ่งลิตรใช้ฉีดพ่นได้ สี่ถึงห้า ไร่คุมค่าหญ้าได้ทุกชนิดเช่นหญ้าข้าวนกหญ้าดอกขาวผักปอดกกสายกกขนาดหญ้าใบแคบและหญ้าใบกว้างทุกชนิดโปรทูแพ็คเจ็ดร้อยฆ่าหญ้าเยี่ยมคุมหญ้านานข้าวไม่แดงข้าวไม่งันกลิ่นไม่ฉุนคุณภาพไม่เป็นรองของฟาร์มอโกร
หากพี่กลับมาซื้อฝากบังนะบังนะพี่นะ อย่าให้คอยเกิดนะพี่เพราะน้องตัวใหญ่ เพราะเพื่อนข้างบ้านเขาบอกวางขายทั่วไทยฟ้าใสฮีโร่ซองใหญ่ ขนาดจุใจหอมดี
มาแล้วใหม่ล่าสุดกาแฟฟ้าใสฮีโร่ซองโตใหญ่กว่าเดิมคุ้มกว่าเดิมขนาดใหม่ ยี่สิบสอง กรัมมีส่วนประกอบถึง แปด อย่างให้รสชาติเข้มข้นมากขึ้นหอมมันขึ้นอร่อยขึ้นและที่สำคัญลดน้ำหนักได้เร็วยิ่งขึ้นผอมลงอย่างปลอดภัยด้วยส่วนผสมของกาแฟถั่วขาวแอลกลูตามีนแอลคาร์นิทีนวิตามินเกลือแร่ฟ้าใสฮีโร่ใหม่ชนิดซองหาซื้อง่ายเพียงซองละแปดบาทตามร้านค้าทั่วไปพิสูจน์ความเข้มข้นกลมกล่อมด้วยตัวคุณเองแล้วเรื่องน้ำหนักจะเป็นเรื่องเบาๆของคุณ
ทำดีไม่ต้องรอ ทำได้เลย ร่วมส่งเสริมให้คนไทยทำดีโดยแซนวิกจี งามเร็ว งามทน งามนาน แซนวิกจี ผลิตภัณฑ์ดีๆจากฟาร์มอโกร
อุปสรรคอาจทำให้คุณท้อ แต่เชื่อไหม มันอาจทำให้คุณแกร่ง
ลูกทุ่งเน็ตเวิร์กช่วงเติมใจให้กันอาทิตย์นี้
ชวนคุณเปิดประเด็นมองเห็นปัญหา อุปสรรคใดทำให้คุณหวั่นไหวมากที่สุด
ก็อุป
กับหลายแง่มุมที่จะร่วมกันฟันฝ่าทลายอุปสรรคด้วยกำลังใจ อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ทุ่มครึ่งถึง สี่ทุ่ม ที่ลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก ลูกทุ่งทั้งวันทั้งคืน
Network Society Network Society Society.
สายนี้มาจากนครราชสีมานะคะคุณเมย์ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่เล็ก
เป็นสาวโคราชใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ้ต้องทักทายด้วยสำเนียงโคราชแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> สวัสดีแฟนๆลูกทุ่งเน็ตเวิร์ก
เดี๋ยวตกโคราชค่ะคงไม่ไหวค่ะ
อะไรนะคะ อะไรนะคะ
เขาจะพูดตกโคราชค่ะ
อะไรนะ <laughs> พี่เล็กได้ยินไม่ชัดอะอีกทีซิ
เดี๋ยวจะพูดตกโคราชค่ะ
พูดตกโคราชเหรอคะ อันนี้เขาก็เป็นสำสำนวนของทางโคราชใช่ไหม ค่ะอ่าน้องเมย์คะวันนี้อยากฟังเพลง
ไม่เคยไม่คิดถึงค่ะ
ไม่เคยไม่คิดถึงของสุธิดายิ้มนะคะ
ค่ะ
ได้ค่ะโอ้เพลงนี้ก็น่ารักนะจะมอบให้กับใครบ้าง
ให้แฟนเพลงลูกทุ่งเน็ตเวิร์กทุกคนกันแล้วกันค่ะพี่เล็กด้วยนะคะ
ค่ะ ให้พี่เล็กด้วยนะค่ะขอบคุณมากค่ะน้องเมย์
ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ไม่ว่าไกลเท่าไร ก็ยังส่งใจถึงเธอ นานนานที่ไม่เจอ เธอคิดถึงกันหรือเปล่า คนที่อยู่ทางนี้กลัวเธอลืมคำว่าเราไม่ค่อยมี ข่าวคราวมาถึงกัน บนกับดาวทุกดวง ห่วงปนความน้อยใจ ได้แต่ถามทำไม เหตุใดต้องไปนานนานขอให้เธอได้รู้แม้เราไม่ได้พบกันเธอก็ยังเป็นที่หนึ่งในหัวใจ ไม่เคยไม่คิดถึงคิดถึงเธอเสมอ ฉันยังเป็นแฟนเธอไม่ว่าจะวันไหน ไม่เคยไม่คิดถึง ถึงแม้เธอจะอยู่ไกล คำว่ารักในใจ เขียนกี่ทีก็เป็นชื่อ